ตีไปแล้ว
เปลือง
ซีอิ๊ว
ลอยไปหรอกนะ
ไม่ถูกนอนแน่
เออดี
น้องพีรูดผ้าให้เพื่อนนะ แล้วก็เอาเสื้อในของเธอไปตากเลยนะ เสื้อในเธอ ตากนี่ก็ได้ เดี๋ยวบอกให้ตะวัน ทำไว้เนี่ย ร้อยที่รองเท้าหน่อย ไม่ถ้าไม่มีคนอยู่ข้างบนใช่ไหม ไม่ลงมา
ตอนตอนเสร็จ อ่ะแต่นี่เนาะ
นอกข้างนอกมันดูต้องไปดูอากาศ
ดูสิเป็นสีขาวเป็นเฟซ
ต้องไปดูอากาศข้างนอก ดูเรื่อง
ดูสิแม่ร้อนใช่ไหม พอเปิดไปเปิดประตูรั้ว
มันไม่ค่อยร้อนนะ ลมพัดหรอ
ลมพัดแต่เหมือนเนี่ยปิดประตูแล้วกันที่เขาเปิดปุ๊บ
ไม่เห็นมีลมเลยเหรอ
เขาปิดประตู
มันมีลมเหรอ
มันไม่ได้แรงเหมือนว่าแต่มันมีผ่าน
มันไม่ต้องเปิดประตูนี่จะดูนะ
ให้ หายใจ
ดูนี่นะ
ใจเย็นกติกาคือต้องกินให้หมดนะ
ไม่มันต้องอยู่ข้างใน
ไม่เย็นเลย
หมดได้ไงวะ
ประตูรั้วแบบว่าเดินพอเราไปถึงเขตหน้าบ้านแล้วมันเย็นแต่พอเข้ามาในบ้านแล้วมันไม่
เดี๋ยวแกล้งอะไรก่อนปากแห้งมาก
ไม่มีเลย
บ้านเขาเป็นนวดนะ
ขึ้นเรื่องนะ
มันเป็นนวดแอร์
จึก
ไม่แล้วไม่รู้ว่าเขาไม่มีบ้านข้างบนนะเขาก็เปิดประตูรับอากาศได้ ไม่มีห้องข้างบนใช่ไม่พูดถึงว่าข้างบนเขาไม่มีบ้าน
ฉันจะกินทุกวัน
เปิดโล่งเขาก็เปิดคนอยู่แต่ว่าเปิดประตู
จนกว่าจะได้เงินให้ได้ สวินนี่กินมาสามที่แล้ว
อืมมันก็ถึงว่า
ไปเถอะ
ว่า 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 ว่า
ไม่อร่อย
ไม่ต้องกิน
อันนี้
ก็ไม่อร่อยก็ไม่ต้องกิน
จานนี้จ่ายมาร้อยหนึ่งไม่อร่อย เฮ้ยพึ่งฉันนึกออกแล้วป้าแตนต้นตำรับของความอร่อย ใช่ป้าแตนในตำนาน เอ้ารู้จักป้าด้วยเหรอ ใช่ค่ะ แม่ คนสวยพอจะไปทำงานได้ยัง
มันก็ดีนะ แต่ฉันว่ามันมันมีข้อเสียอยู่อะ ข้อเสียอะไรวะ
อ้วน
ถ้ามีต้องมีคน
อ้วน